สวัสดีครับผม สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านด้วยนะครับ นี้กลับมาอยู่กันที่เกม Ragnarok กันอีกครั้งนะครับ จริงๆเราก็อยู่กับเกม Ragnarok มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปแรกในรอบประมาณ 2 เดือนนะครับ ที่ผมกลับมาอัดคลิปเป็นคลิปแยกนะครับ ไม่ได้แบบเป็นการ live stream นะครับ ก็ จริงๆก็จะบอกว่าหายไปเพราะว่าขี้เกียจก็ด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องการตัดคลิปอะไรก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะครับ วันนี้เดี๋ยวมาอัดคลิปแยกกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ โดย วันนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิว map นะครับ คือ Geffen ชั้น 3 นั่นเองนะครับผม โดยเราจะสตาร์ทกันที่พอนเทล่าเหมือนเดิมนะครับ โดย Knight ตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเลเวล 93 แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมเนี่ยในระยะเวลาช่วงหลังมาเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นจริงจังสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเลเวลยังไปได้ไม่ไกลมากนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะไปถึง dungeon กันเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอแนะนำไอเทมที่จำเป็นต่อการไปถึงที่ดันนะครับ ไปดันนั้นนะครับ แล้วก็ สิ่งที่จำเป็นต้องพกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับผมสิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีการ์ดมังกร SP นะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้เล่น Knight เป็นหลักนะครับ ก็แนะนำให้ใส่เป็น ชุดอะไรก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าการ์ดที่จำเป็นเนี่ยจำเป็นต้องเป็นบาโทลี่นะครับ เปลี่ยนชุดเกราะให้เป็น Property Dark นะครับ ก็มันจะเอาไว้ป้องกัน skill จูมืดนะครับของ Devil Rushi ซึ่ง Devil Rushi เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในแบบนั้น แล้วก็ สิ่งที่ค่อนข้างจำเป็นเนี่ยสำหรับผมก็คือกากแองนะครับ เพราะว่า deck ผมเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าจะไม่มีเนี่ยก็ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นจริงๆเนี่ยถัดมาก็จะเป็น ดาบธาตุนะครับสำหรับ Knight นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เคมอธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถโจมตี Nightmare แล้วก็ ตัวเมริโอเน็ตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยดาบธาตุเนี่ยค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ ซึ่งถามว่าดาบธาตุไหนจะคุ้มค่าที่สุดก็จะเป็นดาบธาตุไฟนะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่มีดาบไฟนะครับ ผมมีเพียงแค่น้ำและลมเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็ได้การ <laughs> ช่วยเหลือมาจากพี่มุมนะครับ ก็ผมใช้ดาบลมไปก่อนนะครับ ซึ่งดาบลมก็ใช้ได้นะครับในที่นี้ แต่ถ้าใครมีแบบยังไม่ได้ซื้อหรือว่ามีดาบไฟอยู่แล้วก็แนะนำให้ใช้ดาบไฟนะครับ ส่วนไอเทมอื่นๆที่จำเป็นเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกรองเท้า ก็จะเป็นแบบพวกหมาดำหมาเน่าอะไรพวกนี้นะครับ ที่เพิ่ม Max SP HP นะครับ เพราะว่า HP มันจะเป็นยังไง สำหรับคนที่มีการ์ดมังกร SP เนี่ยอยากจะลองใช้ ถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือดไม่ถึงหลักหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับกับการโดนเลเวลรูชิจูอย่างเงี้ย ก็ถ้ามีเลือดไม่พอก็แนะนำให้ใช้เป็น Evil Chainmail เอ้ยให้ใช้เป็นการ์ดแบตเตอรี่แทนนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราจะไม่เปลืองปั๊ม เรื่องปลาเรื่องอะไรแต่เราจะเปลืองเรื่องบูแทนนะครับ แต่ผมเนี่ยมีมังกร SP นะครับผมก็จะตัดปัญหาเรื่องบูไปนะครับ ก็จะใช้แค่50ขวด แล้วก็จะเป็นปัญหาก็จะมาเรื่องการปั๊มแทนนะครับ ส่วนไอเทมอย่างอื่นน่ะก็แล้วแต่ความชอบนะครับ อย่างปิโกะอะไรเงี้ยมัฟนี่ก็เป็นเลดิกก็ตามสไตล์ของไนท์ลากอยู่แล้วนะครับ ส่วนประดับก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมยังใช้ประดับธรรมดาอยู่เลยนะครับ ไอเทมที่จำเป็นนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกน้ำมนต์นะครับ เอาไว้กันสถานะ Curse นะครับ จากตัวของ Nightmare นะครับ แล้วก็ Green Potion เนี่ย เอาไว้กัน Darkness นะครับ กับ Silence นิดหน่อยนะครับ Silence เนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะไม่มีนะครับ แต่ว่าจะมี Darkness นะครับ ซึ่ง Darkness เนี่ยมันจะไม่ได้ออกมาบ่อยขนาดนั้น ก็ไม่ต้องพกไปเยอะก็ได้นะครับ แต่ว่าพกไปก็สัก 5 ขวด 6 ขวดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาของไปเก็บนิดนึงนะครับ พยายามพก อุปกรณ์ให้มันได้น้ำหนักอยู่ที่ 89 นะครับสำหรับ Knight เพราะว่ามันจะค่อนข้างโอเคนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปกลับหลายรอบอะไรเงี้ยนะครับ ถ้ามันยังไม่เกินก็พกได้อีกนะครับ ซึ่งอันนี้พอแล้วก่อน พอก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มันจะประมาณนี้ครับ ไอ้พวกนี้เป็นแค่เครื่องรางนะครับ <laughs> ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น แล้วก็วิธีการไปดันเกฟเฟเนียก็คงจะรู้กันแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่เกฟเฟเนียสิ ดัน Geffen ชั้น 3 นะครับ ก็ไปที่เมือง Geffen นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะของไอเทมที่ drop ใน map monster ประเภทไหน มีการ์ดอะไร มีไอเทมอะไร drop บ้างเนี่ย เราจะไปใส่รายละเอียดกันตอนที่ผมฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการฟาร์มให้ดูนะครับว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีไอเทมอะไร drop บ้าง แล้วก็ รายละเอียดอื่นๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมจะไปพูดตอนที่ผมกำลังฟาร์มนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ส่วนอาชีพที่แนะนำสำหรับ map นี้ก็คงหนีไม่พ้น Knight นะครับ ก็ Knight ลากเนี่ยก็ค่อนข้างจะ พลุกพล่านนิดหนึ่งนะครับ อยู่ด้วยกันเต็ม map เลยนะครับ ส่วนอีกอาชีพหนึ่งที่เห็นอยู่บ่อยๆ ก็จะเป็น Priest สาย Magnus นะครับ ก็จะลากแล้วก็ Magnus เอานะครับ ก็สำหรับ Priest ก็เสื้อที่จำเป็นก็คงเป็นเสื้อบาโทลี่นั่นแหละครับ ก็ อาชีพอื่นๆ ถามว่ามีไหมที่ผมเคยเห็นก็จะมี Blacksmith นะครับ ก็จะมาตีมอนทีละตัว 2 ตัว แต่ว่าไม่สามารถลากได้กลุ่มใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าขอเตือนก่อนว่ามอนที่นี่เนี่ยค่อนข้างอยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะอันตราย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะพก wind กันมาเยอะๆหน่อยนะครับ ถ้าไม่ได้เป็น Knight อะไรอย่างนั้นนะครับ หรืออาชีพอื่นๆอย่าง Wizard อย่างเงี้ยก็มีนะครับ มีมาให้เห็นบ้าง แต่ว่าส่วนมากเนี่ยเขาจะมากันเป็นคู่นะครับ ก็จะมาเป็น Wizard กับ Priest อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอาชีพอย่าง Hunt อย่างเงี้ยแทบจะไม่ได้เห็นเลยเพราะว่า ตีพวก Knight Nightmare เงี้ยมันค่อนข้างลำบากนะครับ โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับ
โอเคครับผม ระหว่างนี้เนี่ยเราจะปล่อยให้ภาพในคลิปเนี่ยมันไหลไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตได้ว่ามันจะมีทั้ง Priest Magnus แล้วก็ Knight สายลากเนี่ยอยู่ใน map ก็มีส่วนใหญ่จะมีอยู่แค่ 2 อาชีพนี้นะครับ โอเค เรามาเข้ารายละเอียดของตัว map กันดีกว่านะครับ โดย map นี้เนี่ยมันจะมีตัว monster อยู่ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 นะครับผมโดยตัวแรกเนี่ยจะเป็นกูนะครับ จะเป็น monster ที่ตีง่ายที่สุดนะครับ ก็ไอเทมที่ drop เนี่ยจะไม่ได้มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ นอกจาก โอลินะครับโอลิเล็กนะครับโอลิเดกอนแล้วก็กาตาซึ่งเป็นกาตาผีดิบเนี่ยก็ไม่ได้มีราคาที่สูงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตีไว้นะครับคือ EXP เนี่ยตัวหนึ่งก็พันนิดๆก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าลากในจำนวนเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนการ์ดเนี่ยก็คุณสมบัติมันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเพิ่มนะครับ status ของธาตุพิษ 20%แล้วก็บวก def 1นะครับโดยอาวุธเนี่ยใส่กับหมวก ซึ่ง มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับคนก็เลยไม่ค่อยใช้กันนะครับ นี่นะครับตัวถัดมานะครับก็คือ Hunter Fire นะครับไอเทมหลักๆที่ drop นะครับผมก็จะมีโอลิเล็กนะครับผมแล้วก็ลมธาตุนะครับเป็นหินธาตุลมใหญ่นะครับแล้วก็ steel นะครับแล้วก็ดามาคัส2รูนะครับแล้วก็การ์ด Hunter Fire นะครับซึ่งเจ้าตัว Hunter Fire เนี่ยของแพงค่อนข้างเยอะนะครับรวมถึงตัวขยะจากตัวมันด้วยนะครับรวมถึงคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วยนะครับก็ไม่มีราคาแต่ว่าสามารถใส่ได้แบบเท่ๆน่ารักน่ารักได้นะครับไอเทมก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวถัดมานะผมก็จะเป็นWhisper นะครับ Whisper เนี่ยไอเทมหลักๆที่ drop จริงๆ ก็มีเพียงแค่การ์ดนะครับที่ราคาสูงนะครับส่วน Stardust เนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆนะว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ผ้าของ Whisper เนี่ยที่เป็นขยะเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเอาไปทำของได้ด้วยนะ ก็ถือว่าของ drop มีราคานะครับ เพียงแต่ว่าไอเทม rare เนี่ยมีเพียงแค่การ์ดเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับผมก็จะเป็น Devil Rushi นะครับผม Devil Rushi เนี่ยจะ drop ของดี นะครับค่อนข้างเยอะนะครับโอลิเล็กนะครับ1นะครับโอลิใหญ่2นะครับแล้วก็รวมถึงตัวขยะด้วยนะครับ ส่วน Hand of God เนี่ยผมไม่แน่ใจจริงๆว่ามันจะเป็นของในไอเทม quest ในอนาคตหรือเปล่านะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้นะครับ รวมถึงขยะของ Devil Rushi เนี่ยก็ค่อนข้างแพงเช่นกันนะครับ ตัวปีกของ Devil Rushi เนี่ยก็อันละพันกว่าๆนะครับส่วนหอกเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับ การ์ด Devil Rushi เนี่ยก็ถามว่าขายได้ไหมก็ขายได้นะครับในระดับหนึ่งนะครับ ก็ แต่ว่ามันก็จะไม่เกินหลัก 400,000นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนการ์ดเดวิลรูชิเนี่ยมันลดสถานะ blind 100%นะครับ ก็คือตาบอดนะครับ แล้วก็บวก strength 1นะครับ ลืมบอกไปว่าการ์ดของซิปเปอร์นะครับ ที่มันราคาแพงนะครับ เพราะว่ามันบวกค่า flee rate เนี่ย20นะครับผมแล้วก็จะมีผลเสียตามมาก็คือ monster ประเภท ghost เนี่ยจะตีเราแรงขึ้น 50%นะครับ แต่ว่ามันบวก flee 20 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้ว คนก็ใช้กันเยอะด้วยนะครับ ตัวถัดมานะครับผมขอเป็นมาริโอเนตก่อนนะครับผมหรือว่ามาริโอเนตนะครับ ก็นอกจากขยะที่ drop ค่อนข้างชัวร์แล้วก็ราคาสูงเนี่ยก็จะมีพวก Stella นะครับเป็นเครื่องประดับเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็มีรองเท้าแก้วนะครับผมซึ่งเป็นรองเท้าบวก luck นะครับรวมถึง brooch นะครับเป็นประดับบวก AGI แต่ว่า brooch เนี่ยจะเป็นบูตตันนะครับแล้วก็ drop เป็นหมวกมาริโอเนต doll นะครับก็จะเป็นหมวกเล็กๆน่ารักน่ารักถ้าใครเคยดูผมไลฟ์แล้วก็จะเห็นผมใส่อยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ใส่การ์ดอะไรนะครับจะมี1สล็อตแล้วก็บวก strength 1ส่วนการ์ดมาริโอเนตเนี่ยจะคล้ายๆกับ Whisper นิดนึงนะครับตรงที่มาริโอเนตเนี่ยจะบวกค่า flee rate อยู่ที่ 5 นะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟ EXE เนี่ยมันบวกเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยชัวร์นะครับ ไม่ 5 ก็ 15 นะครับ แต่ว่ามันจะไม่เยอะเท่า Whisper นะครับ แต่ว่า มันจะโดน monster ประเภท Ghost เนี่ยตีเบาลง 30%นะครับ จะสลับกันจากของ Whisper นะครับ Whisper เนี่ยจะบวก flee rate ที่สูง แต่โดน monster Ghost ตีแรง แต่ Marionette เนี่ยจะโดน flee rate ที่ต่ำกว่าหน่อยนึง แต่ว่า จะโดน Ghost เนี่ยตีเบาลง 30%นะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจก็สามารถซื้อมาใส่ Muffler เล่นๆได้นะครับ แบบ ไม่ได้จริงจังมากเลยอะเพราะใช้ได้ชั่วคราวถือว่าก็ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าใส่แบบเอามาลาก แบบ Knight อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องใส่ Whisper ก็ได้นะครับ ใส่ถ้าแบบไม่มี muff เรดิกเงี้ยก็เอาอันนี้มาก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่ดีเท่าเรดิกแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าคือมันจะถูกกว่ามากนะครับ ส่วนตัวถัดมานะครับผมเป็นตัว ไฮไลท์เลยนะครับ Nightmare นะครับผม Nightmare เนี่ยจะ drop หลายอย่างมากนะครับ แล้วไอเทมที่แพงเนี่ยส่วนมากก็จะอยู่กับเจ้าตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ Blue Potion เนี่ยก็ drop ไว้เป็นแบบพวกเอาให้กดเล่นๆนะครับ แต่สิ่งของที่สำคัญนอกจากขยะก็จะเป็น rosary นะครับ แต่ว่ามันเป็น rosary ตันนะ ผมไม่แน่ใจว่า patch นี้เนี่ยไอตัว Nightmare มันจะ drop rosary รูหรือเปล่า หรือว่าไอที่ drop rosary รูนะมันจะเป็น Nightmare Terror นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ แต่ว่า drop rosary ตันแน่นอนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยได้เหมือนกัน <laughs> แล้วก็โอลิใหญ่นะครับโอลิเดกอนก็ถือโอกาส drop 0.6%นั่นก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็โอบูบ็อกนะครับ ซึ่งโอบูบ็อกเนี่ยราคาก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับ หลักแสนเหมือนกันนะ ก็ผมเคยฟาร์มชั่วโมงหนึ่งได้มาก็ 5-6 อันก็ถือว่าโอเคนะครับ หลายแสนนะครับ คือได้ค่า Bubble Gum แล้วก็ค่าบูคืนแน่นอนนะครับ ส่วนไอเทม key หลักจริงๆเนี่ยไม่ใช่การ์ดนะครับ เพราะการ์ด Nightmare เนี่ยก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ เพียงแต่ว่ามันราคาไม่สูงนะครับ ก็ป้องกันอาการ sleep นะครับ ก็คืออาการหลับแล้วก็บวก AGI 1แต่คนก็ไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่นะครับ แต่ไอเทม key หลักจริงๆ ก็คือกาต้ากึ่งนะครับ ก็ เป็นไอเทมที่ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นๆเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ แต่เพียงว่าเซิร์ฟโอดินเนี่ยราคาจะ drop หน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณไม่กี่ M นะครับ 4-5M นะครับ ราคาเคยสูงสุดแค่เท่านั้นนะครับ ต่ำสุดที่เคยเห็นก็ 1.8 นะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเซิร์ฟ ทอเซิร์ฟโลกิเนี่ยจะราคาอยู่ที่ 10 กว่านะครับ 10 กว่า M เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเล่นเซิร์ฟอื่นเนี่ยไอเทมเนี่ยถือว่าเป็นไอเทม key หลักเลยนะครับ ผมฟาร์มที่นี่มาประมาณ3เลเวลผมเพิ่งได้กาตากึ่งมาแค่อันเดียวนะครับ ช่วงเลเวล 90 ถึง 93 นะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจเนี่ยสามารถ ลองมาตีดูก่อนได้นะครับสำหรับ Knight สายลากโบถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ สามารถได้ทั้งเวลได้ทั้งเงินก็ถ้าเราเวลสูงๆเนี่ยยังไงเราก็ไม่ได้ค่อยเสียอะไรมากอยู่แล้ว ก็มาลองฟาร์มเล่นๆดูได้นะครับ ส่วนดาบที่ใช้เนี่ยธาตุที่ใช้เนี่ยที่เน้นจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้เป็นดาบธาตุไฟนะครับเพราะ มันจะตี monster ได้ทุกธาตุเกือบเกือบ100%เลยนะครับ คือ อย่างตีกูอย่างเงี้ยกูที่เป็นผีดิบก็ตีได้150นะครับตี Hunter Fire เนี่ยจะตีได้100นะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็น100หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้ธาตุน้ำอย่างเงี้ยเราจะตี Hunter Fire ได้เบาลง แต่จริงๆ ตัว monster เนี่ยมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเอา damage ให้เยอะมากแล้วเพราะว่า monster เนี่ยมันเลือดค่อนข้างน้อยนะครับ เลือดเยอะที่สุดใน map นี้ก็จะเป็นตัวเลเวลรูชินะครับที่มี HP มากกว่า 6,000 นะครับ ส่วน EXP ที่เยอะที่สุดใน map นี้นะครับผมก็ถ้าตาม Database ที่ผมหามานะครับผมก็จะเป็นตัว Devil Rushi เองเช่นกันนะครับที่ Base EXP จะอยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเก็บเวลจริงๆจังๆเนี่ยก็สามารถซื้อแหวน Demon มาใส่ได้นะเพราะว่าตัวที่ให้ EXP สูงถึง 3 ตัวเนี่ยก็คือเดวิลรุชินะครับมาริโอเนตนะครับแล้วก็ไนท์แมนอ่ะจริงๆมันก็ไม่ได้สูงมากหรอกครับเพราะมันไม่ได้เกิน 3,000 แต่ว่า ถ้าอยากจะอยู่ที่นี่นานๆเนี่ยอยากจะเอาให้คุ้มก็ซื้อแหวนแบบพวกแหวน EXP จาก Demon เนี่ยก็เอามาใส่ได้เหมือนกันนะครับส่วนพวกขนาด monster พวก skill อะไรที่น่าระวังเนี่ยก็ คงไม่จำเป็นต้องบอกรายละเอียดนะครับเพราะว่าสามารถเอาน้ำมนต์นะมาแก้ได้นะครับ skill ที่น่ารำคาญแค่ก็คงจะมีแค่ Curse แล้วก็ Darkness Jupiter นะครับแค่นั้นเองนะครับ Darkness Jupiter นะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนจุดโบได้โบแป๊กอันนี้ก็ต้องมาทดสอบด้วยตัวเองมากกว่าเพราะผมเองก็จะมีหลายๆจุดที่โบแป๊กเหมือนกันนะจะสังเกตได้จากในคลิปเนี่ยจะมีบางช่วงที่แบบโบ fail อยู่เยอะเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมข้อมูลตัวละครพวก monster เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับส่วนไอเทมที่ drop ก็จะประมาณที่ขึ้นรูปให้ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีไอเทมหลักๆที่สามารถทำเงินได้เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดไป สักพักหนึ่งแล้วก็ไปดูตอนสุดท้ายว่าผมจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับจริงๆอาจจะมีเกินนิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงที่เกินมาเนี่ยไม่ได้ดูว่า bubble gum มันหมดไปแล้วนะครับก็แต่ก็ถือว่าหักล้างไปกับช่วงที่แบบ พิมพ์คุยกับคนอื่นแบบคนที่ทักแชทมานะว่าพี่วันนี้ไลฟ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถือว่าก็คงประมาณนั้นนะครับพอๆกันนะครับ ส่วนไอเทมที่เราได้มาเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยนะครับแต่ผมส่องให้ดูนะครับคือไอเทมที่ได้มาเนี่ย แทบจะไม่มีราคาเลยนะครับผมขอเดาว่าเป็น Skull Ring นะครับแล้วก็ Halo นะครับ ซึ่ง คือถ้าของพวกนี้ drop เป็นของชิ้นใหญ่ๆเนี่ยป่านนี้ก็คง <laughs> รวยไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นสีสันของเกมนะครับได้ Halo มานะครับ เขาอ่านว่า Halo หรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับได้ไอเทมที่เป็นไอเทมสวมใส่เนี่ยมา3ชิ้นนะครับสำหรับคนที่ดวงดีกว่านี้ก็อาจจะได้ไอเทมที่ดีกว่านี้หน่อยนะครับส่วน gift box เนี่ย เป็นไอเทมที่ได้มาจาก หัวงู หมวกงูที่ผมใส่ไปนะครับมีการ์ดกล่องของขวัญอยู่นะครับเราเปิดเลย โอ้โหได้ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ Overbox เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเราขายก็ประมาณ 150,000 160,000 เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าจะเอากำไรจริงๆเนี่ยเราสามารถ Overbox เนี่ยเอาไปขายหรือว่าสะสมไว้แล้วเราไปขายทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับก็ จะว่ายังไงดีก็เดี๋ยวลองขายขยะกันก่อนนะครับว่าขยะจริงๆแล้วเนี่ยมันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ
เพราะว่าผมลงทุนค่าบูเนี่ยบูผมใช้ไม่ครบประมาณ 25 ขวดนะครับ ใช้ไม่ครบ 50 เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะนะครับ ส่วนปลาเนี่ยประมาณ 1,300 นะครับ เดี๋ยวนะเราลองขายกันก่อน มา ขายคร่าวๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้กดขายจริงๆนะแค่อยากลองจะ รู้ราคานะครับ ว่ามันผมขายสเกลลิงเลยนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับ ประมาณ 200,000 นะครับ ถ้าผ่านพ่อค้าก็น่าจะประมาณ 250,000 นะครับ 200,000 เนี่ยเรามารวม ค่าการ์ดเนี่ยผม ไม่นับแล้วกันนะเพราะว่า Nightmare มันไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็โอลิ นะครับ ประมาณผมตีไปว่าเป็น 10 ก็ใช่ไหมก็จะเป็น 2 ก้อน 7 สีก็ประมาณ 280,000 นะครับ 280,000 ก็ประมาณ 300,000 400,000 นะครับ 400,000 เนี่ยหักค่าบลูเนี่ยได้ละนะครับ เหลือกำไรอีก100,000นะครับ อีก100,000เนี่ย ก็ถือว่าเป็นค่าปลานะครับ ก็เกินมานิดหน่อยก็เอา Blue Box ไปขายก็ถือว่าเท่าทุนนะครับ เท่าทุน อันนี้คือในส่วนของผมนะสำหรับคนที่โชคดีก็อาจจะได้พวกการ์ดวิปเปอร์หรือแบบพวก การ์ตากึ่งนะครับ หรืออะไรที่มันดีนะครับในส่วนนั้นแต่ว่าผมเนี่ยฟาร์มที่นี่มาค่อนข้างนานนะครับ ยังไม่เคยได้การ์ดวิปเปอร์กับเขาเลยเหมือนกันนะครับ ได้แต่พวกเนี่ยไอเทมอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดดู box เลยดีกว่า นี่ไงเปิดได้ gift box โอ้ยดีรู <laughs> ก็มีราคาในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าน้อยกว่าโอบ็อกนิดหนึ่งนะครับ โอเค ต่อนะครับ ก็ได้ XP มา 4.7 เปอร์นะครับ ในเลเวลของ Knight 93 นะครับ ก็อาชีพที่แนะนำจริงๆเนี่ยก็ต้องเป็นพวก Knight พวกอะไรพวกนี้แหละครับ ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ส่วนเลเวลที่ผมแนะนำนะครับ ว่าให้ควรจะมาเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นที่เลเวล 80 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเลือดไม่ถึงหมื่นก็ใส่เสื้อบัตเตอรี่ไปนะครับ แต่ถ้าเลือดเยอะขึ้นมาหน่อยก็ใส่เสื้อมังกร SP ก็ได้นะครับ สามารถประหยัดได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า blue กล่องหนึ่งเนี่ยมันก็ประมาณ 3-4 แสนนะครับ แล้วแบบถ้าไอเทมไม่ drop ก็จบเหมือนกันนะครับ มีอะไรอีกไหมนะครับ น้ำมนต์ก็ใช้แค่ไม่เท่าไหร่นะครับ ยาเขียวก็เช่นกันนะครับ หนักๆก็จะเป็นพวก blue กับ white ซะมากกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ จริงๆเนี่ยผมได้อัดคลิปแบบวิธีแบบ เกี่ยวกับการเก็บเวล Knight เนี่ยแยกไว้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า ช่วงนั้นเนี่ยคลิปมันมีปัญหานะครับ เลยไม่ได้ทำการอัปโหลดสักที ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็จะพยายามจะอัดคลิปเกี่ยวกับการเก็บเลเวล Knight แบบสถานที่เก็บเวลอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพยายามจะอัดให้ใหม่นะครับ ก็การอัป status ของผมก็ประมาณนี้นะครับ สามารถรับ ดูเป็นตัวอย่างได้นะครับ รองเท้าที่ผมใช้ก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เป็นรองเท้าหมาเน่านะครับ ซึ่งวันใหม่ไปตี drop มาให้นะครับ ก็เลย เอามาใส่นะครับ ซึ่งถ้าไม่วันนั้นไม่ได้ตี drop การ์ดใบนี้มาเนี่ย ก็คงยังเป็นมันก็คงจะเป็นแบบรองเท้า Knight ธรรมดาอยู่นะครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ การรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขยะซะมากกว่านะครับ กับการ์ดที่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าได้การ์ดแบบพวก Whisper เนี่ยก็จะรวยไปเลยนะครับ หรือแบบพวก Hunter Fire เงี้ยก็จะมีราคาในระดับหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็ถ้าดวงดีหน่อยก็แบบอย่างที่บอกว่าเป็นพวกกาตากึ่งอะไรพวกนั้นนะครับ หรือว่า รองเท้าแก้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ พูดเองก็มานานนะครับ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่เนี่ยก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อะไรก็ได้นะครับ หรือสามารถสนับสนุน Channel ได้ตามช่องทางด้านล่างนะครับ ก็ พูดมาจนถึงจบคลิปเนี่ยผมก็ลืมแนะนำตัวเองกับ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ผมคอนนะครับผมจาก Channel ZRC นะครับ หรือที่เดินล้อประจำว่า CRC นะครับ <laughs> ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับยังไงแล้วก็ฝาก Channel พี่ๆผมด้วยนะครับ ก็จะมี พี่เดชนะครับลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็พี่มุมนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับจาก Channel MMC นะครับก็ Channel พี่มุมเนี่ยก็จะเป็น Channel เฮฮาซะมากกว่านะครับ แต่ก็มีสาระนะครับ ซึ่ง จะไม่เหมือนกับ Channel ผมที่มันไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วก็ Channel พี่แบทนะครับยังไงก็ฝากไปกด Subscribe แล้วก็ฝากแวะดูกันแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูคลิปผมเนี่ยก็คงดู Channel ต่างๆ มาแล้วนะครับ โอเค พูดกันมานานนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกครั้งนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็บ๊ายบายครับ